สวัสดีครับวันนี้เรามาอยู่กันในทางค่าย เอ็กโอ นะครับ กับเกมโรม่านะครับผมในทุน หนึ่งพัน เหมือนเดิมแล้วเนาะ โอเค เปิดไปเลยครับ Turbo Auto bet เจ็ดสิบห้า ครับผม สิบ รอบ แต่ชอบก็ฝากกดไลค์กดติดตามเป็นกำลังใจด้วยนะครับ ใครอยากเล่นตามลิงก์แปะเอาไว้ให้แล้วเด้ออยู่ที่ใต้ description นี้นะครับผม โปรโมชั่นมีโปรโมชั่นรองรับทั้งผู้เล่นเก่าผู้เล่นใหม่เลยนะครับ ถ้าสนใจตัวไหนก็ทักไปสอบถามแอดมินได้เลยนะครับ ตลอด ยี่สิบสี่ ชั่วโมงครับ อืม ค่อนข้างเหนียว ค่อนข้างเหนียว โอ้โห ถึงกับเส้นกระตุก ถึงกับเส้นกระตุกเลยเมื่อกี้ นึกว่าจะได้โบนัส แต่ก็ยังได้ช็อตนี้มา ก็ถือว่าค่อนข้างโอเค พอได้ต่อชีวิตไปได้หน่อย อ่ะฮะ โอเค สวยงาม แล้วก็ตามด้วย free spin โอ้โห เจอกันยากเจอกันเย็นนะเราเดี๋ยวนี้นะ free spin ไป เดือดเดือดหน่อย ไหนๆก็มายากมาเย็นแล้วก็ ขอให้คุ้มค่าแล้วกัน เราไม่ได้เจอกันนานเลยนะ free spin เนี่ย โบนัสนี่ไม่ต้องพูดถึงเลย ไม่เคยจะเจอ ตอนหลังๆมานี้ไม่เคยจะเจอเลย แต่ว่าก็จ่ายดีทุกรอบ ก็ฟันยับยับทุกรอบนะ นะจ๊ะอุ้ย ทั้งวายทั้งโล่ มาแบบ โอ้โห มันโก้จริงๆเลยนะเมื่อกี้นี้นะ เกือบจะได้เป็นสาวบางโพมันโก้จริงๆแล้วไม่เล่า อู้ โล่มา โอ้โห เจ็ดฉิววิดวิววิดวิว โอ้โห อ่าดาบดอกนี้สวย ดาบช็อตนี้มาสวยงามพันเก้าแล้วทุกคน ที่จริงพันเก้าเราจะเลิกก็เลิกได้นะก็ถือว่า กำไรแล้วเท่าหนึ่งแล้วนะ ความโลภอีกแล้วครับ มันครอบงำให้ผมกดแล้วไปต่อ อ่ะลองดูกันอีกสักตั้งหนึ่งเอา ไอ ก็เข้า free spin ไปเลยเพื่อนพ้อง ผมนี่ซีดเหมือนกับกำลังกินน้ำพริกเลย ซีดเหมือนคนกินน้ำพริกแล้วแสบปากเลยอะ บทจะเหนียวก็เหนียวนะองุ่นสวย กันสวย โล่องุ่น องุ่นมาแต่มาไม่ถึง อ่ะฮะ ไม่ไง ของสวยๆแล้วก็จบเลยครับผม สองพันแล้วกำไรหนึ่งเท่า ตามนั้นนะทุกคน เหนียวแต่ก็ยังพอเคี้ยวได้นะครับสำหรับโรม่าเนาะโอเค ใครอยากได้ตามก็ลิงก์ไปไว้ให้แล้วที่ใต้ description เนาะโปรโมชั่นก็ทักสอบถามเอ็ม เอ็นได้เลยนะครับมีรองรับทั้งสำหรับสมาชิกใหม่และสมาชิกเก่าเลยเนาะคลิปนี้ขอตัวลาไปก่อนเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ